ผ้าตกอยู่ประจำ นะดึงก็ขึ้นก็ไม่ได้ โล โลหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด โอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชี อ๋อ อ่ะยกยกให้เลยเนี่ย ยกอันเดียวก็ได้เพื่อน อ่ะสาธุ อ่ะ สาธุสาธุสาธุอ่ะเจริญรุ่งเรือง เนาะ ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะเออ อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วเนาะ เออ อ่า อ่าเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา นะ อ่า ความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะความไม่เที่ยงเนาะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเนาะ เอ่อ อ่าไม่มีอะไรมั่น มั่นคงตั้งมั่นเนาะ เออแม้มีแต่จิตใจที่เป็นศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น ที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว อ่าเนาะ เพราะความรู้แจ้ง ในธรรมชาตินี้ว่าทุกอย่างย่อมเป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามธรรมดาเนาะอ่าอ่า เพราะฉะนั้นทำทั้งหลายไม่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนาะอ่า เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆเลยดูแล้วมีแต่สิ่งที่เราทำเรียกว่ากรรม กรรมเท่านั้นเนาะ ที่จะบ่งบอกสู่ภพภูมินะ ว่าใครจะไปยังไง กรรมเท่านั้นที่บ่งบอกภพภูมิของคนบุคคลนั้นๆนั่นก็คือกรรมคือการกระทำนั่นเองเนาะทำดีดีทำชั่วชั่วเนาะเอ่อ โดยธรรมะเนื้อแท้แล้วไม่มีผิดมีถูกมีแต่ผู้รู้กับผู้หลงนะโลกนี้มีอยู่แค่นี้ ธรรมเป็นธรรมคู่มีมืดมีแจ้ง มีกลางวันมีกลางคืนมีร้อนมีหนาวนะมีเกิดมีตายนี่เนาะเรียกว่าเป็นธรรมคู่ อ่าพูดถึง ความเป็นอันเดียวหรือเรียกว่าสัจจะเรียกว่าอันเดียวนั้นคืออ่าอ่าพระอริยเจ้าทั้งหลายแค่นั้นผู้เข้าถึงความเป็นกลางเป็นกลางของสุขทุกข์นะเป็นกลางของอ่าอ่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเป็นผู้ตั้งมั่นผู้เห็นความไม่เที่ยงเห็นความจริงคือเห็นความไม่จริงอ่ะเห็นอนิจจังนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้น นะ อ่า พวกเราที่มาทำให้เป็นสมาธิเรียกว่าใจตั้งมั่นเนาะทำใจให้ตั้งมั่นทำใจให้เกิดอ่าความมั่นคงอยู่ในฐานนะเรียกว่ากรรมฐาน ฐานของการกระทำนั่นเองเนาะอ่าเพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลายอานาปานสติสมาธินี่แหละนะ ที่จะทำให้พวกเราตั้งมั่นตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีตั้งมั่นอยู่ในศีลอ่าตั้งมั่นอยู่ในสมาธิตั้งมั่นอยู่ในปัญญาเนาะเพราะฉะนั้น อ่า อ่าศีลสมาธิปัญญาคือหนทางทางเดียวทางสายอื่นไม่มีนอกจากศีลสมาธิปัญญาเนาะเพราะฉะนั้น ธรรมะเนี่ยพูด ร้อยพัน คำก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าไม่ลงมือทำเนาะ เพราะฉะนั้นทำทั้งหลาย ก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเนาะ หลวงตาว่าช่วงเวลาช่วงนี่แหละนะมันจะดีมากๆเนาะ เพราะฉะนั้น หลวงตาบอกว่า หน้าหนาวเนี่ยทำความเพียรได้ได้ดีที่สุดเลยนะ หลวงตาว่าอย่างเงี้ยนะลองดูนะ เพราะหน้าหนาวเนี่ยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เหมาะสมมากเพราะอากาศดีมากๆหน้าหนาวนะหนาวเนี่ยนั่งดูลมหายใจเข้าหายใจออกนะมีแค่นี้งานของเราเนาะงานจริงๆของเราแค่มีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นเนาะ ส่วนงานอย่างอื่นเป็นสิ่งประกอบเพื่อออกกำลังกายแม้แต่เดินจงกรมก็ตามเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนาะพวกเราทั้งหลายได้มาร่วม สร้างเหตุ สร้างกุศล ร่วมกันถือว่า อ่าเป็นกรรมอันประเสริฐเป็นกรรมดีร่วมกันเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ยินดีต้อนรับผู้ใฝ่ธรรมผู้ปฏิบัติธรรมไม่มีข้อแม้ใดๆเนาะเพราะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นวัดของพวกเราทุกคนอ่าเป็นวัดของศาสนาเป็นวัดของแผ่นดินพวกเราเนาะอ่าไม่ใช่วัดหลวงตาไม่ใช่วัดของผู้ใดผู้หนึ่งเป็นสาธารณประโยชน์ที่เราจะอ่าอ่าอ่าใช้ประโยชน์ด้วยกันเนาะใช้ประโยชน์ด้วยกันเนาะ มาร่วมใช้ประโยชน์หาประโยชน์จากสถานที่แห่งนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรมเนาะเพราะฉะนั้น ขอให้พวกเรามั่นใจในคำสอนในศีลในธรรมของพระพุทธเจ้าของพวกเราเนาะไม่มีอะไรเป็นอื่นนอกจากศีลธรรมเท่านั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ค่อยมีพิธีรีตองอ่ามีแต่การปฏิบัติลงมือทำเท่านั้นนะขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจนะอ่ามุ่งมั่นมุ่งอ่าสู่คุณงามความดีให้ถึงที่สุดเนาะ อ่าวันนี้ก็ได้คุยหยอกกับอ่าพ่อใหญ่เลี้ยงเนาะพ่อใหญ่เลี้ยงเนาะพ่อใหญ่อ่าอ่าซึ่งก็มาทีไรก็คุยกันแบบนี้แหละกับพ่อใหญ่เลี้ยงอะนะไปเจอที่บ้านแกก็คุยอย่างเงี้ยนะ เออนะเอออ่าวันนี้อ่า หลวงตาก็ อ่าไถ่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  ไถ่วัวมาสี่ตัวเนาะอ่าอ่าอ่าไม่อยากให้คนแก่เลี้ยงอายุมากแล้วเนาะเอออยากให้เอาอ่าไป อ่าเป็น อ่าทานเนาะอ่าหลวงตาว่าอ่าจะเอาไป อ่าให้ผู้ที่อยากเลี้ยงวัว ที่ฟาร์มที่เขาเลี้ยงเอาลูกเอาอะไรมันก็แล้วแต่เขาเนาะอ่าวันนี้เพราะหลวงตาอยากเอาวัวออกจาก <coughs> อ่ามือพ่อใหญ่เลี้ยงเนาะก็แก่แล้วเนาะอืมนะ
หลวงตาขอโอกาสคำถามครับ จากคุณด็อกเตอร์เฟสครับ ถามว่ากราบหลวงตาอยากให้หลวงตาอธิบายคำว่าไม่มีรอยเท้าในอากาศหน่อยครับ ฟังหลายครั้งแล้วยังยังยังไม่เข้าใจครับ
อ๋อคำว่าไม่มีรอยเท้าในอากาศก็หมายถึงอ่าปฏิบัติแบบแบบอื่นไม่ไม่ถึงนิพพานนะไม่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 ใช่นิพพาน อ่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์นั่นเองอ่าคำว่าไม่มีรอยเท้าในอากาศหมายถึงอ่าอ่าทางสายอื่นไม่มีทำแบบอื่นไม่ใช่นอกจาก ศีลสมาธิปัญญาอ่านะอริยสัจสี่นี่แหละคือทางสายเอกทางสายอื่นไม่มีคือไปทำอย่างอื่นไม่มีเนาะไม่ถึงนิพพานอาจจะถึงสวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติได้แต่ทางที่จะพ้นทุกข์มีสายเดียวคือศีลสมาธิปัญญาเท่านั้นเนาะนั่นแหละคืออ่าไม่มีรอยเท้าในอากาศที่พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้เมื่อสมัยท่านทรงพระชนชีพอยู่เนาะอ่านะ อืม
นะครับคำถามจากคุณพานุศักดิ์ครับ ถามว่าถ้าเราบวชแล้ว เราจำเป็นต้องท่องบทสวดต่างๆให้ได้ไหมครับ
ไม่จำเป็นงั้นคนท่องหนังสือก็คงบรรลุธรรมไม่ได้เพราะอานิสงส์จริงๆของการบวชคือการปฏิบัติอ่าอ่าอ่าถ้าจะบวชตามประเพณีบวชอ่าแก้บนแบบนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งถ้าจะบวชพ้นทุกข์บวชที่มีอานิสงส์จริงๆเนี่ยต้องบวชด้วยศรัทธาที่จะนำตนออกจากทุกข์ออกจากมัจจุราชเท่านั้นเนาะเอ่อทางแบบนี้แหละ ถึงเป็นทางที่ถูกต้องนะถ้าจะไปบวชแบบ อ่า เจ็ดวันห้าวันอย่างเงี้ยก็บวชได้แต่ว่าเขาเรียกบวชตามประเพณีบวชหนีสงสารนะบวชตามเพื่อนนะไม่ใช่บวชเพื่อพ้นทุกข์เนาะ
นะครับอีกคำถามครับจากคุณฐานิตาลักลักกระเปาครับถามว่า คนที่นับถือของ ทำไมกินข้าวในงานศพไม่ได้ครับ
ฮะ
คนที่เขานับถือของทำไมกินข้าวในงานศพไม่ได้ครับ
อ๋อก็ดีแล้วไม่เปลืองเนาะ <laughs> อ่าดีแล้วล่ะที่ไม่เปลืองเนาะอ่าอ่าให้มันถือมากๆเนาะจะได้ไม่เปลืองงานศพเขาเนาะอ่าอ่าอืม
ว่าเป็นอัปมงคลนะครับคุณตา
โอ้ยมันนั่นแหละเป็นอัปมงคลเนาะอ่าทำไมจะกินไม่ได้เนาะข้าวที่ไหนก็เหมือนกันแหละไม่ว่างานบุญงานบวชงานศพงานอะไรก็กินได้ละข้าวนะทำไมจะกินไม่ได้เนาะเอออ่า เหมือนคนบอกว่า ไม่ต้องไปลอดใต้อ่าอะไรนะ ราวตากผ้าแล้วก็ใต้ถุนบ้านอย่างเงี้ยทุกวันนี้มันเป็นตึกมึงไปชั้นหนึ่งมึงก็รอดเออมึงก็รอดแล้วจริงไหมล่ะ อ่ะ อ่ะเงียบมาพูดเลยเนาะอ่ะรอดรอดราวตากผ้ามันได้แต่รอดผ้าถุงได้นี่นะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะมันถือมากๆของพวกนี้มันไม่เปลืองนะ อ่ะ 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 ทุกวันนี้คนมันมันอะไรล่ะอ่าอ่าไปกราบต้นไม้ก็นึกว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กว่ามันเหนือกว่ามันมันก็กราบเหมือนหลวงพ่อพุทธทาสพูดนั่นแหละเนาะ อ่าไสยศาสตร์จะเกิดขึ้นไม่ได้นะถ้าไม่ใช่คนปัญญาอ่อนนะนะจะบอกให้นะ อ่าอ่าคนปัญญาอ่อนนี่แหละส่งเสริมไป เพราะเต็มไปด้วยความกลัวไงอ่านะเพราะฉะนั้นอ่าความกลัวทำให้โง่นี่นี่นี่ความไม่มีปัญญาเขาให้นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทธังนะธัมมังสังฆังเนาะกลับไปนับถือสิ่งอื่นอ่าแต่คนอื่นเขาจะนับถืออย่างไรก็ไม่ได้ว่านะพูดถึงพุทธบริษัทนะที่หลวงตาพูดเนี่ยวงเล็บไว้หน่อยนะอ่าส่วนจะไปนับถือสิ่งใดน่ะไม่ผิดนะแต่ถ้าพุทธคำว่าพุทธะเนี่ย พุทธบริษัทเนี่ยถ้าไปทำอย่างนั้นถือว่า ผิดทำนองคองธรรมผิดระเบียบวินัยผิดศีลผิดธรรมผิดประเพณีผิดศาสนาพุทธศาสนาเราเพราะศาสนาเราต้องนำเอาศีลเอาธรรมเท่านั้นเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นอ่าอ่าที่สิ่งยึดสิ่งยึดเหนี่ยวกราบไหว้บูชาคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นเนาะ
ครับมีคำถามเข้ามาเพิ่มครับจากคุณแพรวดาวขอโอกาสหลวงตา ถ้าพระพุทธเจ้ารับอาราธนาพระอานนท์ให้ดำรงธาตุขันธ์ต่ออีก จะทำได้จริงไหมคะ
ก็ก็มันไม่ได้อาราธนาเนี่ย <laughs> จะไปอาราธนาทำไมเนาะคนมันก็เกิดก็ตายอยู่อย่างเงี้ยเป็นธรรมชาติและถูกต้องที่สุดแล้วเนาะเออเนาะอาจจะเป็นมาตรฐานให้เรารู้ว่าพวกพวกที่ฝึกอิทธิบาทสี่นี่เป็นไปได้เนาะหรือเป็นไปไม่ได้มีนัยยะสองอย่างเนาะอ่าแท้ที่จริงก็เป็นไปตามธรรมชาตินั่นเองเนาะอ่าพระพุทธเจ้าก็อายุแปดสิบปีเองเนาะเออมันก็สมพวกเราก็เหมือนกันนะอ่าไม่มีอะไรพ้นออกจากกรรมตัวนี้ได้หรอกเนาะอ่าเพราะว่าการเกิดการตายเนี่ยถูกกำหนดไปด้วยกรรมทั้งหมดเลยไม่ใช่ว่าแก่แล้วก็จะตายเนาะเออเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะมีเป็นล้านล้านพระองค์ได้ยังไงฮะถ้าอยู่อีก <laughs> มันก็ผิดหลักเนาะเอออ่าจำไว้ <laughs> เอ้า วันนี้ก็สมควรแก่เวลาตั้งใจรับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรรโสยถามณิโชติราโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพโรโควินาศตุมาเตภววันตารายโยสุขีดีคายุโกภวะอาภิวานานาสีริสานิจังวุธาปาจาอิโน จตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุ โอ้เกือบบรอด